นะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทางช่องของเราพาท่านผู้
พรุ่งนี้จะทำพิธีทอดพระป่าแล้ว
อาจารย์ออกไม่ได้ทอดพร้อมกันใช่ไหมครับ
ชม มาทำบุญ
อ่ะ
ไม่ได้ทอดพร้อมกันใช่ไหม
นะครับงานยกช่อฟ้า
ไม่ได้ทอดพร้อมกัน
โอ้
ของวัดป่าศร
พระป่าไม่จำเป็นีจะทอดเช้าบ่ายเย็นได้หมด
ถาว รแก้วฟ้า
ไม่ใช่กฐิน
นะครับ
กฐินอย่างน้อยต้องภายในวันนั้น
นะ
เออ
แถวแถว
ทีนี้ไอ้พระป่าสามัคคีเนี่ยจะมาเวลาไหนทอดเวลาไหนได้หมด
อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับท่านผู้ชมครับ อ่านี่ก็คือ
มาเย็นทอดกลางคืนก็ได้
อุโบสถนะครับที่กำลังที่จะ
นะเออนะครับเอา
อ๋อแล้วแต่คณะใครคณะมันใช่ไหมครับจะทอดตอนไหน
การก่อสร้างด้วยนะ
ใช่
เออ
ครับแล้วก็มีการ
กระป๋องใครกระป๋องมัน
ครับผม
รณรงค์
ขอบคุณครับ
ทุนทรัพย์เพื่อที่จะนำมา
เออ ใครจะมีมากมีน้อยกระป๋องละร้อยสองร้อยก็เอาใส่กันมา
สร้างอุโบสถให้สำเร็จ นะครับประโยชน์นะครับ
ในวันพรุ่งนี้
ที่เห็นเห็นอยู่นี้นะครับก็คือผ้าป่า
วันที่สามเมษายนนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
ลอยฟ้านะครับท่านผู้ชมครับ
เราอย่ามัวช้าอยู่ใหญ่เอ๊ะพรุ่งนี้วันที่สามแล้วโอ้โหช้าไม่ได้แล้ว
อ่าเป็น อ่าแบงค์นะครับ แบงค์ร้อยแบงค์
ต้องเอาพระป่าไปให้ถวาย
ยี่สิบ
วัดป่าศรีถาวรของเรานี่แหละครับนะเออใครมีพระป่าพรุ่งนี้ก็ยกกันมา
นะครับ ห้อยไว้นะครับแล้วจะมีการดึง ชักโยงขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะนำไปถวายเป็น
พอเมื่องานโอ้โหหล่อพระพ่อคุณเลย เห็นพระป่าแล้วน่า
ทุนทรัพย์ในการก่อสร้าง
พรุ่งนี้เป็นวันที่สามเมษายนครับ
อุโบสถ
อ่าเป็นวัน
แต่ว่าเป็น
เพื่อที่
ทอดพระ
วันที่
จะ
ป่า
เก้าของงาน
เอาไว้เป็นที่
สามัคคี
นะครับ
ทำสังฆกรรม
เออนะครับ
ให้กับพระสงฆ์นะครับเช่นการลงปาฏิโมกข์ หรือการอุปสมบทกุลบุตรเป็นพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนานะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็ มาที่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นผลผลิตนะครับ กล้วยหอมทองครับยังไม่สุก แต่ว่ามาประดับในงานด้วย นะครับถัดนี้ก็จะเป็นช่อฟ้า นะครับช่อฟ้า นะส่วนประกอบที่สวยงาม นะครับที่จะมีการ ชัก ลอกขึ้นไปนะครับประดับบน ยอดอุโบสถนะครับซึ่งจะเป็นที่สวยงาม นะครับประดับประดา ซึ่งก็ช่อฟ้านี้นะครับก็จะเป็นองค์ประกอบ ในการ สร้างอุโบสถ ในพระพุทธศาสนานะครับซึ่งก็จะเป็นสิ่งก่อสร้าง ใน ศาสนาโดยเฉพาะพระพุทธศาสนาที่เป็นของทาง ในแถบของประเทศไทย นะครับและที่มีใกล้เคียงกันมากก็คือทาง ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวก็พอมีบ้างนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่ ประเทศ กัมพูชา นะครับ หรือประเทศเขมรนะครับท่านผู้ชมครับก็จะเห็นว่ามีการมีเครื่องประดับอุโบสถเหมือนกัน นั้นท่านผู้ชมที่เคารพครับงาน ยกช่อฟ้า อุโบสถวัด ป่าศรีถาวรแก้วฟ้าบางเลนแห่งนี้นะครับก็เป็นการจัดงาน ในช่วงนี้นะครับเรียนเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาถ้าท่านจะมาร่วมทำบุญทำกุศลด้วย หรือท่านมีเวลาที่จะมา ฟังเทศน์รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนานะครับก็เชิญมาได้นะครับที่ วัดป่าศรีถาวร แก้วฟ้าบางเลนแห่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกท่านนะครับพบกันในคลิปหน้าวันนี้ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ